วันนี้รถลูกค้าของเจ้ครับคันที่ห้าลูกค้ามารอตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับรอคิวอยู่ แล้วก็วันนี้ลูกค้าเขามาเช็คอาการแล้วผมเจอหลายอย่างเลยหนึ่งแตกก็เสียงดัง แล้วก็เดี๋ยวจัดงาน จี เอส พี ให้เลยนะครับ แล้วก็แท่นเครื่อง ของลูกค้าก็แตก ก็เลยเปลี่ยนเป็นงาน เอส อาร์ ให้ งาน อี จี ก็รับกันหนึ่งปีนะครับของงาน เอ จี เอส พี แล้วก็กรองเครื่องของลูกค้าเขาก็แตกเลยจัดให้เป็นชุดเลย ลูกหมากก็เป็นของไอชินนะครับ แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องก็ของไอชิน กรองกระดาษครับ แล้วก็ยางกันโคลงวันนี้ซื้อลูกหมากกันโคลงเก้เขาแถมยางกันโคลงให้นะฮะแล้วที่ขาดไม่ได้คือน้ำยาครับตอนนี้เริ่มติดแล้ว ทุกคนเริ่มรู้จักกันตอนนี้ครับ เริ่ม อันนี้ชุดโช้คนะครับที่เจอนะฮะของลูกค้าคันที่ห้า โช้คมาล้างขนาดนี้นะฮะเลยให้ลูกค้าเขาว่าอยากได้นิ่มๆก็เลยจัดให้ใหม่เป็นงานของโกอิโกะ แล้วของอุปกรณ์ของแท้นะครับ เป็นของแท้ก็คือว่ามันจะทนกว่ามันซับพวกแรงได้ ยางรองสปริงก็เป็นงานของเทียมนะครับ ยางกันฝุ่นโช้ครองสปริงบนก็เป็นงานของแท้ประมาณนี้นะครับเป็นงานดีตัวนี้แล้วก็งาน อาร์ บี ไอ คืองานที่เป็นแบบนี้ครับคือแข็งนี่ผมยอมรับอยู่ว่าแข็งจริง แล้วน็อตเนี่ยคือขันเต็มที่ก็ไม่ขาด แล้วงานแข็งดีงานดีครับ